วันนี้เมนูอะไรอะคะเชฟ
ไก่รวนปลาร้าครับ
ไม่ค่อยพร้อมมากเท่าไหร่วันนี้เพราะว่า เราเพิ่งวิ่งกันมานะครับ
รอใส่เลยดีกว่า เด็ดแน่นอนเด็ดแน่นอนบอกเลยเด็ดแน่นอน
ภาษาใต้ก็เรียกว่าคลอกคลอกคลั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 กครับ
ปลาร้ามันต้อง
ต้องมีนะคะพ่อค้า ไก่องไก่บ้าน
มาแล้ว สวยด้วยสวยด้วย โอ้โห ขึ้นกล้องสุดๆบอกเลยไก่บ้านรวนปลาร้าครับ เชฟอาร์ตอัลต้า and เชฟช่างพี่น้อยนะครับผมวันนี้รังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมา
รอยไม้รอยไม้
รอยจังหู้
เออจานลองชิม
สุดยอดจริงอ่ะ
รอยไม้จาน
ร้อยจัง ไม่ผมพูดไม่ค่อยร้อยจังหู
รอยจังหู้ จังไง
จิ้มไข่จิ้มไข่มันบะหมี่ไข่
ปากหม้อ
โอ้โอ้ถ้าเป่า
เคยเจอเปายัง
เคย
โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับ
เคยไปกินข้าวด้วยกันไงแต่เมื่อตอนกินก็รู้ว่า
รอยไม้ครับ
พูดได้คำเดียวครับร้อยมากมาก
เปามาเห็นพี่กินตอนไหนวะ
โค้ชอีซี่ครับวันนี้โค้ชอีซี่ทำ
กินอร่อย
สุดยอดครับสุดยอดเยี่ยม
กินแซ่บกินแซ่บ
อ่ะ
ว่างว่าเปล่า
ไก่บ้าน
วิกู
เนี่ยอันนี้สุดยอด
เดี๋ยวเลย นี่ปรุงเพิ่มได้นะผมชอบแต่นี้มันรสกลางดี ถ้ากินกับข้าวมันจะต้อง
ขอน้ำเพิ่มได้ไหมคะเชฟ
ไก่ ชอบปะ
5 ดาวค่ะ
นี่สูตรอ่างทองเลยสูตรอ่างทอง
5 ดาวค่ะ
<laughs> ของแท้เอาอีกแล้ว
ฮะ
ขอสักคำเลยขอสักคำเลย
ได้เลย มาชิมก็จะต้องเติมน้ำอย่างนี้เพื่อให้
ใส่น้ำหน่อยใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
คือให้น้ำกับเนื้อเนี่ยเวลาทานเข้าไปอ่ะ
อื
มันรสชาติมันเข้าไปในคำเดียวนี
ม มีเหตุผล่
แน่นอนแล้วแหละ
ถ้าเราใช้ไก่นุ่มมันก็จะรสชาติมันก็จะไม่
จริง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องอย่างนี้เลยเพราะเนื้อมันจะมีความเด้งทำให้แบบ
นี่ คือ
texture ในการเคี้ยวมันแบบ
อือหือ